ดาดาเดี๋ยว ช้าก่อน ยังมีผู้ชมอีกตั้ง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง หนึ่งสองศูนย์เก้า สามารถกดติดตามช่อง หนึ่งสองศูนย์เก้า ได้ที่ด้านล่างนี้เลย และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พี่ฟิล์มด้วยนะคะ เราไปดูคลิปกันเลย วู้ฮู้ไปกัน
คนรักเปล่าวะนี่เป็นไปได้แล้วทำไมเป็นไงไม่ได้ทุกคนไม่ไหวเลย
เขาด้วยเขามารักกูอ่ะเออถูกปะ รักทำไมอ่ะ
โหมามามา
รักนะครับ
โหเอาอะไรไหม
เอาอะไรไหมเราอยากเอาเธออ่ะอุ้ย
เฮ้ย
เฟรนคราฟ Official
ตึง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 โดราเอมอนตอนไปจีบทีคุงกันดีกว่า <laughs> อะไรกันไม่รู้ทุกคนผมจะมาทำคลิปไว้นี่ไว้ทุกคนผมมีน้องใหม่งึงงักทุกคนก็น่าจะรู้ดีมันเป็นใครนะนั่นก็คือทีคุงนี่เองทุกคนแล้ววันนี้ผมแบบว่าเห็นมันเล่น Minecraft ทุกคนแปลงร่างเป็นโดเรมอนผู้หญิงไปจีบมันต้องดูดิโคตรน่ารักอ่ะแล้วข้างหลังข้างบนจะเป็นโดเรมอนนะทุกคนบอกให้ดูยังไงดีวะไม่รู้อะแต่ข้างบนจะเป็นโดเรมอนนะทุกคนนะเขาน่ารักมากอะทุกคนโอ้โหสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นยังไงก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องทีคุงนะทุกคนเพิ่งพัน sub เลยเอาไปกดติดตามให้ถึงว่าแสน sub เลยทุกคน <laughs> ไม่ถึงอะทุกคนทุกคนก็จะเป็นยังไงก็ไปชมกันเลยนะครับผมฟิว
โอเคสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับทีในเกมนะครับทุกคนตบมือ
เนี่ย ทีเปิดไหมครับไอ้ตบมือวะ <laughs> ตบมือจริงด้วยโอ้โห
โอเคทุกคนวันนี้นะครับทีก็มาเล่นเอาชีวิตรอดอีกเช่นเคยนะครับ
ผมจะแกล้งนะทุกคนเป็นแบบ ไปเป็นตามจีบนะ
ซึ่งเป็นชีวิตรอดหนึ่งร้อยวันอย่างที่ทุกคนอยากให้ที่เล่นนั่นเองนะ
เย้หนึ่งร้อยวันว่ะ
โอเคอย่างแรกนะเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงทุกคน
ไม่พูดว่าทำเพลงมาทุกคนเสียงทีคงอาจจะเบาๆหน่อยนะทุกคนแบบว่ามันไม่ตอนนี้ Discord ผมนะเออทุกคน
เราจะตัดไม้กันนะ นะครับผมสิ่งที่โคตรจะ basic ในการเล่นเอาชีวิตรอดนะ
เชื่อเร็วแล้ว
ซึ่งถ้าเราไปตัดไม้อะเราสามารถ
พาตัดไม้เดี๋ยวว่า
craft อะไรได้สักอย่างทุกคน
เดี๋ยวว่าทีคุงอยู่ไหนวะทุกคน
ถูกปะ ใครบ้าจะเอาดินไป
ทับที
craft แบบที่อะไรแบบนี้
พี ทรีคุงชึบโอ้โหจึ๊บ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 
เนาะ โอเค มาแป๊บนึงอุ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยอะไรวะชึบเดี๋ยวนะทุกคน
เออ
ผมจะทำการแบบว่าพิมพ์มันนี่รอไว้ก่อนแล้วกันคำสั่งรอไว้นะทุกคนโดเรมอนสาวทุกคนเดี๋ยวผมจะแกล้งนะ
คน นะใครที่แบบ อยากซื้อเมาส์ใหม่ให้ก็อุ้ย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 เฮียเฮียอุ้ยอุ้ยทุกคนทุกคน
จึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย จึ๊บปิด
เดี๋ยวผมว่า
ขัง ขังตาย
เมาส์ผมแม่งรัวแล้วทุกคน
ขังตายทุกคนเมาส์มันลวนเหรอวะมันลวนได้ด้วยเหรอวะอย่างเงี้ยโอ้โห
โอ้โห นะใครอยากซื้อเมาส์ใหม่ให้ก็ซื้อได้ทุกคน
โอ้โหมันจะมืดแล้ววะทุกคนเดี๋ยวผมแบบ
เมาส์อย่างรัวแต่วันเนี้ยเป็นโรคอะไรวะเนี่ยเพื่อ
ผมเปิดเซิร์ฟทิ้งไว้ไงแล้วยังไงอะไม่ผมไม่มันผมไม่ได้เปิดดิไอทีคงมันเปิดไว้ทุกคนแล้วผมก็เข้าแจมมา
ผม ทุกคนผมไม่เคยเมาส์รวนขนาดนี้อะที่แบบกดแล้วแบบแตกอย่างไวอุ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ย
ผมผมเข้าแจมมันมาแล้วทุกคนเดี๋ยวทำการแบบว่า
อ่า เมาส์ไม่พอเน็ตเน็ตกากด้วย
โดเรมอนต้องมีอะไรโดเรมอนต้องมีอะไรวะทุกคน
โอ้โหทั้งเมาส์รวนทั้งเน็ตกากอย่างเฟี้ยวทุกคนโอเคเดี๋ยวผมขอขุดไม้
โดเรมอนต้องมีของวิเศษเว้ยเดี๋ยวผมทำการเอาของวิเศษก่อนแล้วกันทุกคนชื่อว่าอะไรอะซีเดอร์นี่ปะไม่ใช่หรอคืออะไรอะ
อีกสักเนาะแล้วก็ครับ ครับก่อนแล้วกันทุกคนนี่ครับสุดแสนอลังการของเรา
มันคือเอ่อซอฟคอปเตอร์อันนี้ป่ะเอออันนี้ทุกคนโอ้โห
โอเคเนาะเพราะว่าตอนนี้มันมีหินเนาะผมเห็นถ้ำเล็กๆน้อยๆ
เห็นทำเล็กๆน้อยๆว่าทุกคนเดี๋ยวผมทำการกินยานะทุกคนแล้วก็แบบไปจีบทีคุงกันนะทุกคนฟิวตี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 ตึกดึกดึกดึกคอปเตอร์ไม้ไผ่มาแล้วจ้า
ภาพ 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 โอเค ปลูกต้นไม้ด้วย
เจอได้เกือตัง
อุ้ยเชื่ออุ้ย
มันเป็นคนละตัวแล้วเนี่ยวันนี้คิกคิวซังทุกคนโหไม่เห็นผมเหรอวะ
เจ็บ เฮ้ย สวัสดีน้องไก่ได้เนื้อไก่มาแล้ว
ไงโหไง
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ค้างคาวปะนั่นอ่ะ
ไงไม่เห็นแชทผมเหรอทุกคนไง
ข่าวด้วยวะเนี่ย ผมเออทุกคนขอโทษ
ไงไม่เห็นแชทผมเหรอวะ
นี่ก็จะเป็น ขวานสุดมหัศจรรย์ของเราที่ผมก็ลงไปเอาข้างล่างนะขุดไม้ก่อน
เดี๋ยวนะ ดูเรียนมันไม่เห็นผมเดี๋ยวพิมพ์ไปหามันว่าไงนะทุกคน
เฮ้ย
ชึบชึบชึบ
เราเป็นคนรักป่าทุกคน
คนรักเปล่าวะนี่เป็นไปได้แล้วทำไมเป็นได้ไงวะเนี่ยทุกคนโอ้โหมันเป็นอะไรอย่างเงี้ยควงสว่านเหรอวะเป็นอะไรอย่างงี้วะมันมันน่าจะเอ๋อนะคนมันน่าจะใบพัดอยู่นิ่งแต่แม่งตัวข้างล่างหมุน
เขาด้วยเขามารักกูอ่ะเออถูกปะ เราไปขุดไม้กันแด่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 
what the fuck โอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะชึบนี่ไงได้แล้วเออทำไมเป็นอย่างงี้วะทุกคน
เฮ้ยผมจะ ผมว่าหมูพวกเนี้ยผมต้องเพราะว่า สำคัญต่อเราทุกคนพวกอาหารเลยเนี่ยหนึ่งร้อยวันเลยทุกคน
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมทำการแบบว่ามันต้องมีอันดีๆสักอันนึงดีเออ
แต่ถ้าเราไม่มีอาหารกินเนี่ย ตายผมบอกตาย
นี่ไง มาแล้วทุกคนชึบชึบอย่าลืมไปดูช่องทีคุงกันด้วยนะผมไปไหนแล้ววะทีคุงไปไหนแล้ววะ
อ๋อปึ๊บ โหทุกคนเห็นเยอะแยะเลยว่ะ
ไงโอ้โห
โอ้ ทุกคนมีแชทอะไรด้วย
ไง
โดเรมอนสาวไงเฮ้ย
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย
ใครอะโอ้โหใครอะใครอะโอ้โห
เดี๋ยวทุกคนผมใครอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมอยู่คนเดียว
มาข้างบนสิโอ้โหมีทุกคนมาข้างบนสิเดี๋ยวผมจะบินบินรอดูมันนะทุกคนขี่คอปเตอร์ไม้ไผ่ไว้ทุกคน
คุณสิ เดี๋ยว ผมจะเจอตัวอะไรวะเนี่ยใครวะเนี่ยทุกคนผม
บนฟ้าโอ้โหนี่คอปเตอร์ไม้ไผ่ทุกคนชึบชึบโอ้โห
บนฟ้า เชี่ย อะไรอ่ะ มันมันคืออะไรทุกคน
ฟิวไปแล้วจึ๊บโอ้โหคอปเตอร์ไม้ไผ่
เฮ้ย เฮ้ยมันเหมือนกับในโดราเอมอนเลยทุกคน
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยทุกคนโดเรมอนสาวที่โคตรน่ารักเลย
ข้าเป็น สาวสวย
โอ้เก็บของเก็บของเก็บของ
ข้าเป็นสาวสวยโอ้โห
เออ ป้าเป็นสาวสวยอุ้ยเหมือนเขาจะได้ยินเราทุกคนเขาได้กลิ่นวุ้นวุ้นแปลภาษาเออ
อือหือ นาย นายเป็นใคร
สวัสดีครับคนคนสวย
เฮ้ยไม่
นายเป็นใครเราเราเราทีคงอ่ะเรามาเอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวัน้โอ้ย
โอ้ โอ แล้วชื่อม่อน
นายนายชื่อม่อนจังใช่อ๋อเราชื่อม่อนจังเหรอ
เรา เราเราเราชื่อม่อนจังเราเรา
อ๋อเราชื่ออ๋อเราชื่อม่อนจัง
พิมพ์ผิดเลยอ่ะโอ้โห
เออเราเราเราชื่อทีนะอายุเท่าไหร่เหรอเออเราสิบหกปีนะ
เราหลงมา
แม่สาวน้อย
เราหลงมาทุกคน
เราหลงมา
เราหลงมาใช่โอ้โห
โอ้ยหลงมากับผมเนี่ยชิบหายทุกคนบอกเลย
อือหือ อยู่ด้วย
เห็นหน้าเงียบๆฟันเรียบนะครับ
อยู่ด้วยได้ไหมโอ้โห
อยู่ด้วยกันได้ไหม
โอ้โหอยู่ด้วยได้ไหมวะทุกคน
เออได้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 ครับได้ครับอุ้ยเขาเหมือนเขาจะมาช่วยผมนะทุกคนช่วยแบบช่วยหาของได้หนึ่งร้อยวัน
โอ้โห เดี๋ยว ช่วยหาของ
ได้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 โอเคครับผมโอ้ยทุกคนเรามีคนแบบมาเล่นด้วยในหาเรื่องอะไรนะเอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวันนะทุกคน
โอเคจัดมา นี่ตรงนี้แล้วกัน จึบจึบเดี๋ยวคนจะขุดนะโป๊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 ะโอ้โหเราได้ของละ
โอ้ย ผมขุดหินเพิ่มให้เขาแล้วกันนะทุกคน เราได้ของละอุ้ยได้เร็วจัง
นี่
โหทุกคนเชี่ย
<laughs> โอ้โหเรามีพลังไง
ทุกคนแม่งโดเรมอนของจริงว่ะเออแล้ว
มีกระเป๋าไงใช่
มีกระเป๋าไงเอ้ยตรงหน้าท้องใช่ปะตรงหน้าท้องเธอใช่ปะ
ใช่โอ้โหเราสามารถเสกได้ไงโอ้นี่ไงกระเป๋าหน้าท้อง
โหงั้นเธอมีแบบพวกท็อตปะในกระเป๋าเธอ
ท็อตเหรอโอ้สบายมากนี่ไง
โหทุกคนเป็นเป็นร้อยอ่ะขอบคุณครับ
สบายมากเลย มี
โหก็คือเธอมาจากเอ่อโลกอนาคตใช่ไหม
ทุก อย่าง เลย ใช่แล้วโอ้โห
มีทุกอย่างเลย
อย่าลืมกดซับห้องทีคุงเนี่ยทุกคนโอ้โหแล้วผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะทุกคน
เชี่ย โคตรเท่อะ โอเคโอเคงั้นไปหาของกันต่อนะ
ได้เลยผมจะช่วย
คนเขามาจากโลกอนาคตอ่ะ
ทีคุงหาของแล้วทุกคนเราได้ของแล้ว
ผมได้โดเรมอนสาวมาช่วยทุกคน
เราได้ของแล้ว
เราได้ของละ
ชึบนี่
ได้แล้วเหรอ
ได้ของแล้วชึบชึบชึบโอ้โหดูดิดีดิโอ้โห
ได้อะไรอ่ะ เชี่ยทุกคน อุ้ยอุ้ยโหคนเต็มตัวเลยว่ะเอาไงดีวะ
เดี๋ยวเราให้ไข่ดาวไปด้วยทุกคนมีไข่ดาวด้วย
จริง อุ้ย
มีไข่ดาวด้วย
ไข่จริงอุ้ยมีไข่ดาวให้ผมด้วยผมจะทิ้งอันนี้ไม่ได้นะเว้ย
<laughs> กินไข่ดาวกินไข่ดาวดิ
โมเละอ่ะเราชอบนายอ่ะอุ้ยเชี่ย
มีแฟนยัง
ด่างฟ้าประทานมาให้ฉัน
มีแฟนยังโอ้โห
เอ่อ เอ่อมีแฟนยังเนี่ยมันอยู่ที่คนถามครับแต่ถ้าเป็นคุณก็โสดครับ
โอ้โห โห เรายังไม่มีใคร
เราเรายังไม่มีใครมีใครสนใจมาเป็นคู่เคียงกับเราไหม
ชอบอ่ะโอ้โห
ชอบอ่ะ
โอ้โห
อย่าเขิน อย่าเขินขึ้นบนแล้วกู
โอเค <laughs> โอ้โห
เธอเธอถ้าเราไปสร้างบ้านกันไหมเขินเขินจริงๆว่ะทุกคนเอ้ยอะไรวะเนี่ยเล่นเอาชีวิตรอดคนเดียวอยู่ดีก็
ได้ ได้จัดไปสร้างบ้านกันดีกว่าทุกคน อยู่ดีๆก็ได้แฟนแล้วทุกคน
มีสาวมาแบบมาจีบเราเยอะ
อยู่ดีๆทีคุงก็ได้แฟนวะโอ้โห
เดี๋ยวเรา สร้างบ้านตรงสร้างบ้านตรงนี้ปะสร้างบ้านตรงนี้นะ
ได้ได้ได้เลยได้เลย
โอ้โหมีไม้ด้วย
แล้วมีของนี่เอาไปแล้วมีของนี่เอาไปหมดเลยเออ
อุ้ยโอ้เป็นลาน
โอ้โหเป็นล้านอ่ะมีผู้หญิงเป็นร้อยแล้วผู้ชายเป็นหมื่นนี่เธอเนี่ยไม่เหมือนคนอื่น
คำเดิมเลยเป็นลานเลย
<laughs> ฉันได้เขียนความคิดลงในกระดาษแต่ไม่ค่อยสวยแต่ใจสะอาด
เดี๋ยวทุกคนผมพับกล่องก็แล้วกัน โอ้ โหโดเรมอนสาวคือแบบให้ของเรามาเยอะมากทุกคน
<laughs> ไม่ไหวเลยว่ะทุกคน จริงโอ้โห
ผมใช้ทั้งปีก็ไม่หมดอ่ะ
ชึบชึบชึบ
โอ้โหทุกคนผมว่าเอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวันเนี่ยผมว่าโอ้โหผมคงรวยเลยอ่ะ
ชึบชึบชึบ ชึบชึบชึบ รวยเละเลยเหรอวะขนาดนั้นเลยเหรอวะโอ้โห
ขนาดวัน สาวคนเนี้ย น่าเยอะขนาดนี้อ่ะ
แฟน
เออเธอเธอแล้ว
กันนะคีมีโดโดดีโดดีนะลาดีโด
เราเป็นแฟนกันนะ ไอ้ ไอ้เหี้ยทุกคน
ดาโด
เขินไม่ไหวแล้วอ่ะ
เอาไหม
เออ
เอาไหมโอ้โหโอ้โห
เอาไหมได้ได้ครับ อุ้ยผมมาต้องอุ้ยกูเนี่ยต้องอุ้ยชอบไอ้เหี้ยเขินสร้างมาต่อแล้วกู
ไม่ชอบโอ้โห บอกรัก บอกรักเราทีโอ้โห
เฮ้ยทุกคนผมบอกรักเราทีรักนะโดเรมอนสาว
โอ้โห โอ้โหจุ๊บจุ๊บเราด้วย
จุ๊บจุ๊บด้วยจุ๊บจุ๊บครับสุดสวย
โอ้โหเยี่ยวดูดิ
โห ทุกคนผมข้างรักเขาอะ
โอ้โห ผมโอ้โห
ข้างรักคุณจนไปไหนไม่ได้แล้วโอ้โห
บอกรัก หวานหวานทีโอ้ย
น่ารัก บอกรักกันมาที
ไม่ไหวเลย
เรารักเธอนะครับจุ๊บจุ๊บ
โอ้โหมามามา
รักนะครับ
ตัวปากเอุงโอ้โห
ท กคนผมเขินไม่ไหวแล้วอะเขินว่ะ
ไม่ไหวเลยทุกคนผมผม
เดี๋ยวผมครับพวกนี้ก่อนแล้วกันโอ้ทุกคนถ้าใคร้เห็นหน้าผมอยากเห็นหน้าตัวเองมากอะผมเขินมากเลยตอนเนี้ย
ปากคืนตัวเองมาทีคงเอ ย เขินมากเลยเหรอขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โห
ทั้งสวยทั้งแบบสร้างบ้านเก่งโอ้โหทุกคน
ผมเฉลยไปแล้วมีร้องทุกคนอย่าลืมกดติดตามมันนะทุกคน
แม่ของลูกผมบอกเลยทุกคนเนี่ย
โอ้โหโหเอาอะไรไหม
เอาอะไรไหมเราอยากเอาเธออ่ะเอ้ยไม่ใช่
ชึบ โอ้ยโอ้ยโอ้โห
เฮ้ย เออว่า
ชึบไปตี
เราอยากไปนรกอ่ะแต่เรายังไม่มีชุดเกราะเลยอ่ะ
นี่ไปตีมังกรไหม
เฮ้ยเขาให้เกราะผมมาด้วยทุกคน
ไปตีมังกรกันดีกว่าวะทุกคน
โอ้
นรกนรกอะไรไม่ไปไปตีมังกรกันดีกว่า
ผมว่าเขาน่าจะมีทุกอย่างจริงนั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยว ผมไม่มีดาบเลยทุกคนมีไม้อยู่
ชึบดาบไม่ต้องยุคนี้มันยุคอะไรแล้วทุกคนเอาปืนกันไปเลยดีกว่า
ผมเออแล้วทุกคน ตอนนี้คือตกใจนะ
ชึบ ชึบชึบ
อุ้ย อุ้ย
นี่เอาปืนไปเลยดีกว่าโอ้
เนี่ย อุ้ยทุกคนมันน่าจะเป็นปืนจากโลกอนาคตทุกคนมันเป็น
ปืนจากโลกอนาคตนี่เอานี่ไปเลย
มินิกัน วันสุดท้าย
ชึบ
ขอบคุณนะเธอโอ้เราโคตรรักเธอเลยอ่ะ
อือหือ โอ้โหยิงกับวะไปเลยแล้วกันฟิวโอเคทุกคนนี่เรามาถึงจุดนี้แล้วนะทุกคนชึบชึบโอ้ย
โอ้ทุกคนไป เฮ้ย โหทุกคน คือแค่วันเดียวผมก็
แค่วันเดียวอ่ะ
เชี่ย
โอ้เดียวเดียวได้ไป Nether เลยอ่ะ
แค่วันเดียวผมก็ไปนรก ผมก็ไปอะไรนะเนี่ยไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะ
เบด bedrock bedrock อะไรวะมึนแล้วตอนเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรวะ
เอ่อเรียก ว่าอะไรวะเธอเธอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่เนี่ย
The End
เราลืมแล้วว่าเขาเป็นโดเรมอนอ่ะทุกคน
The End The
เขาน่าจะแบบรู้นะ
The End มันคือ The
เอนเดอร์เออวันเดียวผมไปเอนเดอร์แล้วทุกคน
Ender ใช่แล้วนี่ไง
ร้อยวันไม่ต้องทำอะไรแล้วอ่ะ
เราตีให้นี่เราตีตรงนี้ให้นี่
ใช้ไงวะอ๋อ
นี่ปืด
โหทุกคน
ปืดปืด
สุดสวยโหสุดสวยปืนผมมาด้วยอ่ะแล้วปืนแบบอย่างเจ๋งอ่ะทุกคน
ปืดโอ้โห ปืนเจ๋งจริงโอ้โหตีมังกรเลย
เนี่ยเดี๋ยวเรารอมังกรทุกคนมังกรมังกรผมเจอมังกรแล้วทุกคน
ตีมังกรเลยตีมังกรเลย นี่ดูเรื่องมันดิโอ้โห
เจอมังกรแล้วทุกคนผมเจอมังกรแล้วทุกคน
ช่วยกันตีช่วยกันตีโอ้โหช่วยกันตีเดี๋ยวนะนะฟิวเออโอ้โห
โห ทุกคนมังกรแตกมังกรแตกอุ้ย
โอ้ สวยมากโอ้โห
แตกแล้วทุกคน สวยมาก
โอ้โห
คุณก็สวยครับที่รัก
โอ้โห
อ่ะผมให้คุณผมรักคุณนะครับโอ้ยทุกคน
เลยงี้ รักเลยงี้โอ้โห
รักเลยอย่างงี้โอ้ยรักเหมือนกันครับสุดสวย
โอ้โห อื้อหื
โอ้ยทุกคนเขาแบบอะไรเนี่ยผมมีทุกอย่างเลยอะเธอครับผมมีอะไรเหรอมีอะไรครับ
อ เธอเธอ โห เรามีอะไร
เฮ้ยเหมือนเขามีอะไรจะบอกผมอะเรามีอะไรจะบอก
บอก
เฮ้ยมีมีอะไรเหรอครับ
รักนะ
รักนะเออ ไอ้ยะผมก็รักคุณเหมือนกันครับจุ๊บ
โอ้ยโอ้โหมีอย่างจะบอก
เราเรามีอีกอย่างจะบอก
ชึบชึบโอเคไง
อะไรเหรอครับ เดี๋ยว
ฮะ
ฮะ
ทำอะไรอะทีทำอะไรอะจีบผู้หญิงเหรอทำอะไรอะ
เอ้า เอ้าแล้วเอ้าแล้วพี่คณิตผมมาได้ไงอะ
ฮะไม่รู้เหมือนกันอะเข้ามานานแล้วนะได้ข่าว
อ๋ออ๋อโอเคนั่นนั่นพี่แป๊บนึงนะผมขอคุยกับแฟนผมนึง
อ๋อคุยกับแฟนมีแฟนในเกมด้วยเหรอ
เธอเธอ ใช่ใช่ใช่ผมผมเจอแฟนในเกมผมอัดคลิปร้อยวันอ่ะเธอเธอ
อ๋อ โอ้เย็ดเอาเรื่อง ว่าไง
เราเราเราชอบเธอนะ
ว่าไง
เราชอบเธอนะ
โอเคโอเค
เดี๋ยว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 
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่แหละพี่เองน้องชายเฮ้ย
เอ้า
เย้เป็นไงทำไมอ่ะ
เอ้า
หลงรักไอ้พิมพ์หรือรักหนึ่งสองศูนย์เก้าเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้อะไรเนี่ย
ยูฮ
ไม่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 ไมู่ไม่ไม่ไม่พี่พี่พี่เดี๋ยวแล้ว
กันแล้วคือเขาฮะ
แล้วแล้วพี่แกล้งผมทำไมอะ
ไม่รู้อะก็เห็นเข้าเซิร์ฟอยู่ไงก็เลยแกล้งซะหน่อยละกัน
เฮ้ย เอ้าแล้วแล้วแล้วความรู้สึกผมอะ
โอ้ยเสียความรู้สึกเหรอ
โอ้พี่ผมเฮ้ยผมเสียใจนะผมชอบเขาจริงๆอะ
ใช่เหรอชอบขนาดนั้นเลยเหรอโอ้มันน่ารักไง
เฮ้ยผมชอบจริงดิ น่ารักไงเออ
โอ้โห
แล้ว โอ้พี่ความรู้สึกผมโอ้ผม
เอ้ยพี่เล่นนิดเดียวเองเฮ้ยพี่หยอกเล่นนิดเดียวเอง
ไม่ไหวว่ะผมไม่คุยแล้วนะผมไปแล้ว เฮ้ยผมผมผมชอบจริงอ่ะคนเนี้ย
กลับมาก่อน โอ้โหพี่อัดคลิปไว้ด้วยเนี่ยพี่ทำคลิปเว้ย
เอ้า นั้นพี่ไปเอาโดเรมอนโดโดเรมอนสาวตัวจริงไหมผมผมจะให้กดพี่เลย
โอ้โห โอ้โห จะเอาไปยังไงอ่ะโอ้โหเอา
<laughs>
sub ไปแทนได้ไหมวะเดี๋ยวบอกคนดูให้กด sub ให้โอ้ยขอโทษขอโทษ
โอเค ถ้าคุณกด
โอ้โห
sub เพิ่มให้ก็หายหายงอนแล้วกันโอเค
โอโอเคเลยโอ้โห โอ้โห
เนี่ยสุดสวยผมไปแล้วอ่ะสุดสวยผม
เหี้ย อ้าวหือลองลองลองให้ดูดิร้องไห้ให้ดูดิ
เนี่ย <laughs> ที่รัก
ร้องไห้เลยเหรอวะโอ้โห พอแล้ว
สุดสวยผมทุกคนเขามาไปแล้ว
โอ้โห โอเคคนสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปนี้นะใครที่ชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องทีคุงนะครับผมไม่แค่ช่องผมแล้วนะใครที่ชอบลืมกดไลค์กดแชร์นะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอตัวไปแบบไปหาโดเรมอนตัวจริงให้ทีคุงกันนะทุกคนอย่าลืมไปกดติดตามเขาด้วย
ทุกคน
<laughs> ใช่ไหม
ผมกดพี่ฟิล์มอยู่ทุกคนผมไปแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โหโอเคทุกคนไปแล้ว
แล้วว่าสาวผม
<laughs>
J H C.